สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC บัสโคสุขา
อืมนะ
ปู อาจารย์
เอ้ยจะเอจะเอมืออัด
ใช่
เอ๊ะ
ไอ้วิวนะใช่วิวนะ
โอ้ยบิว
นี่น้องเด้
จ้า หัวหยองหัวหยองหัวหยอง
บ่ให้น้องไปนำบ่ลูกนะบ่
เอาชนะถามไอ้วิวแล้วเนี่ย
ให้น้องไปนำอยู่บ่
โดย
บ่
บ่น้ำตาจ้า
โด
เสียงเงิน
ย
วัชนาเฮ็ดคือ
น้องวัฒนา
วัชนาน้อยใจได้วัชนางอกได้นะพวกเนี้ย
ไอ้พาน่ะไอ้พาตกงูนะ
พาคิว
พาตกงูในหาดวัฒนาเอ้ย
ใช่
ไปลูกไป
ห้องดูห้องไอ้วิวดูลูก
หาเอี้ย
เอ้ยเจ็บคอยลูกคุยกับเว้ยนะ ห้องเอาห้องเอา
เอ้ยบิวสาวห้องเอ้ยบิวดูเอ้ยบิวเอ้ยค่ะ ห้องไอ้ดีลูกล่ะ ไหน หา ไหน
เฮ้ย
เพื่อนเมื่อกับเงินนี่ได้ค่ะเพื่อนเมื่อนำกันนี่นะ
หัวเมื่อเรากับเมื่อเฮือนเราผูก
เรามาส่งก่อนไปลูก
บอกให้มา บอกให้มาทางเช่นเดียวกันก็ยังบ่มานะ ยังลูก
ข่อยชอบคนยังว่าถ้ากันสบายเดี๋ยวใกล้เจียวใช่เจียวหัวอยู่
<laughs> อีละ
ขี่รถขึ้นรถเท่ติทางกันเลย
แม่นได้โดดดงๆขี่รถไปนิ่มจังดิ ใช้วิวดะลูก
ไอ้บิวไปละ
อ่านวิวนี้แหละ
นี่น้องได้อีกแล้วอย่าดึงออกลูกอย่าดึงออกมันงามอ่ะ
วะ อุจู
ไปลูกไป
อันบ่แม่นพ่อบุญบ่
บ่แม่นพ่อบุญบ่
นี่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 
ไผน่ะไผน่ะว้ายเอ้ย
ไอ้บิวไอ้บิว
เฮ็ดดอกน้องบ่น่ะเฮ็ดพี่ดอกน้องบ่น่ะแฮ่บ่น่ะ
เออเออดีสิดอกเลย
แว่
โอ้น้องก็ได้เออ
วัฒนา
เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่
เฮ้ยเอ้ยบิว
แดง
สิมาซาผมนะแม่อ้วนนะเอ้ยบิว เมื่อไรสิมายืดผมนะแม่อ้วนนะลูก แม่อ้วนเปิดห้านแล้วนี่
เปิดแล้วบ่
โอ้ยเพิ่นล่างเรียบร้อยแล้วขี้โคงขี้ไข่ขี้พุ่นขี้ดินขี้รอนนะเพิ่นล่างสะอาดแล้ว มาโลดมาแหกโลด
ไปแหกมานให้หรอก
ยังแต่ก้นมันยังบริสุทธิ์ มันหักเลย
มาโลดจ้ะ
จุกมันแหละจุกอันนั่นนะจุกอันเตียงสะนะเกตเฮ็ดหักเกตถอดออกเบิด
บ่
ไปดึงออกเบิดแท้จริงเขาไม่ได้ดึงออกมันดึงออกจากเบิด เดือดร้อนให้ฉันชื่นใหม่อีก
บอกเขามาพี่
มาดิน้ำน้องวาสนาเด้อบิว บิวเอ้ย เอ้ยเนี่ยเอื่อยเยอะนะ
มาอยู่
ฮ่าฮ่าฮ่าน้องก็ได้ ฮ่า อ้าวโอ้ย เอ้ยน้องก็ได้ เอ้ย
ค่ะ
น้องก็ได้เว้ยจังแม่น
ไปน้ำบ่จ้ะให้เฮาไปน้ำอยู่ว่าเอ้ยบิวจ้ะ
คอกมือน้องวาสนาคอกมือ
มึงแน่มึงแน่เอ้ยคอกมือไปแล้วพุ่นน่ะไปไปกินขนมเพื่อนเอ้ยไปขนมลายเชื่อมน่ะ
ไป
ไปแล้วเล่นเบบิวกินนมเด้อเสือห้องน้องเด้อลูก
พี่หน้านี่ก็แล่นชน
เฮ้ย เออ
เออ
อ่า แม่อยู่สอนเจ้านะลูกเอ๊ะว่ะ
แน่นะลูกสาวอะไรลูกสาว
อะ อ่าน คุยโทรศัพท์กับไอ้วิวได้ไอ้วิวพู
นาจะเสือโง่ว่ะว่าไม่โง่
น้องวิวลี่พุ่นน่ะ
ไดโนเสาร์
ลูกหัวยองไปพู สบายดีก็ลูกหัวยอง
สบายดีกันลูกสบายดี
สบายดีหัวยอง สบายดีงามหัวยองเด้อ
เอ้ยงาม
อ๋อโจ้
บัว
ยน้องก็ได้
ห้องใช่เอ้ย
เอ้ยน้องก็ได้
มาเอ้ยบิวเด้
พูดน้องก็ได้
บัว
เอ้ย วาสนาเอ้ย
เอ้ยบิวเอ้ยบ่น่ะห้องเอ้ยบิวบ่ดุน่ะ
นี่ไอ้วิวนี่
ห้องเอ้ยบิวบ่
วัฒนา ไปเบิ่งดูป้า
ฮะ หันมึงไหนเอ้ยชวนไปขี่รูดนะฮะว้ายเอ้ยชวนไป
ขี่รถไว้ไหลขี่รถยองๆนะบ่ลูก เฮ้ย ฮะ
เอ้ยบิวเอ้ยค่ะ
เอ้ยเพิ่น
ไปอ้วนไปบ่ถามดูดู ไปอ้วนไปบ่
เจ้ากี่ตัวแม่เจ้ามาส่งแม่นะ
บ่
อ่า
ใครพาไปนะพอตู้ว่าพาไปนะบิว
ในตู้สิเมื่อส่งว่ะ
ฮาน
นั่น
ไปเดี๋ยวนี้
วัฒนา
ฮาน
ฮะ
นายหือ
แนวอะไรอยู่ด้วยแล้วลูก
เป็นอาเพศแดง
จะเอ๋น้อง
อาหารบางแน่เอื้อ ห้องเนาะใช่ป่ะเอื้อยน้องก็ได้ห้องเอื้อย
ห่าน ห่านเพิ่นว่ะ บ่ยองเพิ่นห่านเพิ่นว่ะ
เชิญเรา ใจแล้วจีน้องวัฒนา
ตัวชาแมงอ้วนจะมาลายแท้
อันนั้นเด้มันบริเสร็จตากล้อง กล้องมันใส่หูกินนี่เด้
แพ้ละมัดตาลูกตาไว้พี่น้องลูก
เออโอ้ยเห็นหน้าแน่
อืม
นะลูกนี่เดี๋ยวบ่เห็นฮะนะเอาเพลงงามไอ้บิวฮะนะ นะไอ้บิวไอ้บิวเห็นยังพี่พี่ เอ๊ะเฮ้ยนะ
เออ เบิ่งยังน่ะ นี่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 ไอ้บิวไอ้บิว
ขอเพลงงามนะไอ้บิวไอ้ขอเพลงมาดมไปมักดมเพลงเชื่อมนะ
นี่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 ไอ้บิวนี่
ฮะไอ้บิวเพลเจ้าจักนะ
ฮะ
ไอ้บิวเพลเจ้าจักนะบ่
เออ
ไม่ใช่หัวละวัฒนาเอ้ย
อ้าวเพิ่นห้องไง
อยากไปน้ำเบื่อยบ่ลูกให้อยากไปน้ำเบื่อยบ่
เออมันนะ
อยากไปน้ำเบื่อยบ่
ไอ้
อยากได้แพ้น้ำเบื่อยจักอันนี้
เบปากแล้วเบปากแล้วเบปากแล้ว โอ้โห
โอ้โหสิให้น้องอยู่บ่แพ้นี่บ่ให้น้องลมน้ำอยู่บ่
ว้า อาจารย์เออ อยากได้น้องเขาเฮ้ย
อยากได้แพ้น้ำเอ้ยบิวได้นี่ นี่ของเจ้านี่นี่ของเจ้านี่นี่ของเจ้านี่ของเจ้านี่ของเจ้านี่ นี่ของเจ้า นี่ของเจ้านี่
เฮ้ยตามันเกลียดเด้
นั่นของเอื้อยเออดมบัดนี่
อ้าวดม อ่ะดม ดมแล้วกอดดมเลยคุณน่ะ
ดมเจ้ากะฮะมึงแน่น้องก็ดมคือกันเด้อบิว โอ้แม่น้องก็มักดมใช่
แม่ค่ะเอ้ยบิวทีมผู้เป็นช็อกโกแลตอันนี้นะ
อ่าอันนี้ละฝามาเพิ่นน่ะ บ่ยอมซักนะ ฮะ ยังเตี้ย
ช็อกโกแลตเออช็อกโกแลตให้น้องวาสนาบ่รู้ช็อกโกแลตตัวนี้
ไอ้วาสนาบ่อยากได้ดอกช็อกโกแลตนะ
นี่ของเจ้านี่ลูกของเจ้านี่
ของเจ้านี่นี่นี่บ่แม่นช็อกโกแลตของเจ้านะ
นี่ของเจ้า
อันนั้นเลย
อ่ะถือเอาลูกถือเอา
แม่ช็อกโกแลต
ไปบ่บ่ะ ตอบแม่แม่ไม่อ้วนกันไป
สิไปเดี๋ยวนี้ อ๋อ
เพื่อแต่งหน้าแต่งตาแล้ว
คนเฒ่าไปเดี๋ยวนี้แล้ววะ ใบบ่ได้ไปว่าจะใบ บ่ได้ไปว่าจ้ะ เออ โอเคไปก็ไป
ไปว่าพาเอ้ยไปน้ำอ้วนบ่มา
ไปบ่พา ไปบ่
เป็นหมู่แน่
ถ้าไปเฮากะเพิ่นก็บ่ได้มาส่งเฮาเฮาก็มาสองคนเฮา
เดี๋ยวนี้ก็จะมาเป็นไปเนาะเป็นเพื่อนกันด้วย
เต้นน้ำวงมาโลด
ไปเข้าวงกัน อันนั้นบ่ กินน้ำโออิชิก็เข้าไปเต้นบัดนี้
เราปั่นกับปั่นในได้โอ๊ย
บ่ได้มีได้
มันมีบอก ปั่นกับมวนอยู่แก้วหนึ่งก็กินได้ปกหลายคน
อาเจ๊
ทำในเอื้อยนะเอื้อยนะ อยากไปน้ำเอื้อยบ่
เอ้ยไอ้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 เพิ่นน่ะ
เอื้อยบิวเอ้ยบ่
เฮ้ย
ได้เดวาสนาเนี่ยน้องเอ็น
7 โลเลยได้นี่นะ แม่นี่
โอ้ยอยากไปน้ำเอื้อยบ่ลูกบ่ ให้มีน้ำตาได้
เฮ้ย สาวคนตายาวเพิ่น
เอื้อยนะเอื้อยนะ เดี๋ยวมื้อใหม่นะแม่พาไปดิน
เด้อเอาบ่นี่ วาสนา
ไม่ดิ
บังขลามบังยาวบังไง อู้
มึงแน่เอ้ยบิวแม่นะเอ้ยบิวแน่
มานี่ ยังมานี่
เอ้ยบิวนะลูก
ยังมาดิใครเปิดตู้มึมมาแล้วบัดนี้ ตุ้มตุ้มตั้มมาแล้วบัดนี้อู้อู้ บ่เพื่อนนี่เนาะ
บาย
เอ้ย
จำเห็นแล้วบ่ได้ได้แล้วห้องกับกากไว้นี่นะจำเห็นโทรศัพท์นะ
ที่เราคุยกับพองกับห้องกว่าเขาได้ยินนะ เป็นแน่เป็นแน่ผัดว่าโนนผัดว่าโนห้องนะเออนั่น
กำลังกี่ข้างไง
อีหยังหลานก่อยนี่เป็นหยังอ่ะเด้อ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 อันนี้โอ้ลูกเจ้าเป็นหยังอ่ะอยู่เนี่ยมึงแน่แน่นะมึงแน่ถ้าอันกับโทรศัพท์นะ
เอ้ยบิวนะเอ้ยบิวนะ
มึงแน่เป็นหยังเอาลูกไปมานะ
เฮ้ยพามานะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมาจวงมาเลย เฮ้ยนะฮะไปมานะ
ให้มาลูก
โอเค ไป โอเค เดี๋ยวไป บ๊ายบายนะลูกเนาะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสบายดีเด้อบิวเด้อบ๊ายบายสบายดีลูกอ้าวดิมายังนะ
มาหาเพื่อน
ไปบุญอยู่บ่เอ้าเขามีตู้ไปไดไปแล้ว
เด้พากับ
ไปเดี๋ยวนี้แล้ว
อยู่นี่นะ
สิไปเดี๋ยวนี้แหละ
กูอยากเห็นสภาพเด้อกูอยู่นั่งอยู่ท้าย
จับปูดำขยำปูนา จับปูมาครัวปูทะเล
เอาถุงลำเนาะไปคุ้มเนาะอยู่เนาะถุงลำไปคุ้มเนาะเดี๋ยวแก้ผิว
ไปแล้วเนาะคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามมิสทองคือเก่าไปแล้วเอาสั้นๆมาใน11 นาทีพอ
ซีกินฮอด
พอ FC คิดถึงนี่หลาหลานข่อยนี่อะจื้อจากโมงแล้วดิ
นั่นไม่กล้าเอ้ย
สิอาบด้วยสิอาบด้วยสิอาบด้วยเอาเลย
โอ้ยบ่เป็นหยังค่ะบ่เป็นหยัง
มาจากอาบเป็นหยังเนาะหลังเนาะ
ทั้งนั้นคล้องมันโนดทั้งนี้สิดอกไม่เอา
จากนั้นก็ไว้โลดว่ะว้ายไปแล้วไปอดีแล้วโอ้ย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 หืดเด้ช่างเด้
ไปดู
มันยังแน่พาดเบิ่งตัวนะ
ไปพ่อน้ำวงมาอย่าบ่มื้ออื่นยังไปเลยได้
พ่อนอยู่ห้องนะพ่อนะสองคน
อีหลากจะจึงจึงจะจึงกับป้าจอยเด้อลูกเด้อกับแม่จอยเด้อแม่นป้าจอยเนาะกับแม่จอยเด้อจะจึงจึงจะจึงจึงอยู่แล้ว
สั่งบ่แม่นป้าจอยลุงสั่งเด้อดิ
ป้าจอยลุงบุญน่ะนี่ป้าจอยลุงบุญน่ะอีหลาก็เต้นยึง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 อยู่ห้องอีหลาเด้อลูกเด้อ
เด้อจ้ะเอาน้ำมาเตรียมน้ำให้เอื้อยเอื้อยตัวน้อง
ไป ไปจับมือหมูน่ะแน่
จริงจริงจริง
คุณช้าง โอเคจ้ะ บ๊ายบายคุณช่าง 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 บ๊ายบาย จะเบิ่งหยัง เบิ่งหยัง